ครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวโหลนครับ วันนี้พามาปลูกกันเลยครับ พลูงาช้างครับ หรืออิพิด่างขาวครับ ปลูกประดับปลูกประดับ หลังจากเราเพาะพอได้แล้วก็ สิเป็นลักษณะจังซี่ครับ เอาก็ โอ้คือจะขาวแห้งเพิ่น สีเหลื่อมตาจักหน่อยครับ ก็ปลูกใส่กระถางแบบ กระถางนี้ผมกับผมเฮ็ดเองครับ ยังไม่ได้เจาะหัวเดี๋ยวเจาะหัวจังหน่อยครับ ส่วนอันนี้มันแบบปลูกแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าเราเฮ็ดแบบแห้งมาแล้วก็คือ แบบนี้เลยก็แล้วกันครับ แบบซี่แหละครับ เจาะหูจังหน่อยครับ ดินผมก็ ผสมไว้แล้วล่ะครับ มีกากพร้าวเนี่ยขี้งัวเนี่ยครับ ปลูกไว้ประดับครับ ปลูกไว้ประดับ กำลังแตกหากอยู่ครับ ตายยากครับเบอร์นี้ครับ เอาก็ลองๆเบิ่งก่อนครับ สำหรับผมก็จะว่าพอดีแล้วครับ เราปลูกไว้ ประดับข้างเฮือนเฮา หลังจากเฮาซื้อมาหรือจังใดมาก็แล้วแต่สุดแล้วแต่จะได้มาครับ แต่อันนี้บ่มักแดดครับแดดน้ำไรน้ำไรครับ แดดแห้งบ่ได้ แดดน้ำไรน้ำไรครับ สิประมาณนี้ครับ ถ้านั่นก็ สิมีจานห้อง จานน้ำห้องใต้ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ตระกูลพลูกันครับ พลูฉลุครับ พลูลูหรือพลูฉลุ ตอนนี้ก็จะเจาะหัวก่อนครับ อันนี้กระถางทรงจีนครับ เอาบ่เจาะใหญ่ครับ ใส่น้อยครับ ใส่เปลือกเผาอุดฮูไว้ครับ ใส่ดินลงไปจักหน่อยครับ ผมลองมาแล้วคือสิประมาณนี้นะครับ ไว้ประดับข้างเฮือนเขาครับ หรือไผมีกระถางงามๆ แล้วแต่สุดแล้วแต่สิมักครับ กระถาง มันอาจสิบ่ตรงจักหน่อยครับ ใส่ดินกลบจักหน่อยครับ ได้สองแบบครับ เฮ็ดเล่นๆ ไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายครับ เข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำครับ พาปลูกต้นไม้ไว้ ไว้ประดับข้างเฮือนเขาครับ พลูฉลุ ฝากกดไลค์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ สวัสดีครับ